ตั้งแต่วันแรก ฉันได้รับทุกสิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เสื้อผ้า และอาหาร
เริ่มต้นจากเครือข่ายการต้อนรับของพระศาสนจักร ซึ่งเราพยายามติดต่อสื่อสารกับสังฆมณฑล ยี่สิบหก แห่งใน เก้า ประเทศ
Diócesis de nueve países
ที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางของแอตแลนติก
por la Ruta Atlántica.
โดยมีเป้าหมายเพื่อปกป้องชีวิตของผู้คนที่เดินทาง
Con el vidas de las personas.
โครงการเครือข่ายนี้มีวัตถุประสงค์หลักสามประการ
Tiene tres objetivos principales.
ประการแรกคือ เพื่อสร้างคู่มือทรัพยากรเกี่ยวกับพื้นที่ปลอดภัย
El primero, sobre espacios seguros
สำหรับผู้คนที่เดินทาง
personas en movilidad
สามารถค้นหาการปกป้อง
encontrar protección
และการสนับสนุนจากชุมชนคาทอลิก
descanso.
นอกจากนี้เรายังมุ่งหวังที่จะสร้างข้อมูลที่ถูกต้อง
Además, también
เพื่อให้ผู้คนที่เดินทางซึ่งกำลังตัดสินใจว่า
personas en movilidad
จะย้ายถิ่นฐานหรือไม่
están decidiendo
สามารถตัดสินใจได้อย่างอิสระที่สุด
puedan tomar una decisión
และสุดท้ายนี้
libre posible.
เรายังมุ่งหวังที่จะเชื่อมโยงโครงการพัฒนา เพื่อกำหนดจำนวนประชากรในประเทศต้นทาง
Relación población
กับการสนับสนุนและผู้ให้การสนับสนุนที่มีศักยภาพ
Mayores.
ดังนั้นเราจึงทำหน้าที่เป็นครอบครัว เราต้อนรับพวกเขาจริงๆ และเราก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับพวกเขา รักพวกเขา เราทักทายพวกเขา เราต้อนรับพวกเขา เราสอนภาษาสเปนให้พวกเขา และเรายังช่วยให้พวกเขารู้จักประเพณีของวัฒนธรรมของเรา เคารพและรักพวกเขามาก
ฉันอยู่ในหมู่บ้านอุปถัมภ์ที่มูลนิธิซิสเตอร์ซาเลเซียน ในหมู่เกาะคานารี แม้ว่าฉันจะนับถือศาสนาอื่น แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในสายตาของพวกเขา ตั้งแต่วันแรก ฉันได้รับทุกสิ่งที่ต้องการ เสื้อผ้า และอาหาร และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ฉันรู้สึกว่าที่นี่เป็นเหมือนครอบครัวของฉัน สำหรับฉัน สิ่งเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความใกล้ชิดของพระเจ้าในชีวิตของฉัน